ถ้าคุณผู้ชมเต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตที่อดทนและอภัยนะอัลลอฮ์เนี่ยจะให้การตอบแทนเนี่ยทั้งบัญชีด้านขวาและบัญชีด้านซ้ายอย่างมหัศจรรย์ เราทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องถูกทดสอบไม่มีใครไม่ถูกทดสอบไม่มีใครที่ไม่เคยเศร้าทุกคนจะต้องผ่านการสูญเสียผ่านความผิดหวังแต่ความสูญเสียและความผิดหวังเนี่ยอัลลอฮ์ให้กับเรามาเพื่อย้ำเตือนว่านี่คือดุนยานี่ไม่ใช่สวรรค์ดังนั้นหน้าที่ของเราในการที่เราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ก็คือยิ่งทุกข์เท่าไหร่ยิ่งต้องอยากไปสวรรค์เท่านั้นและการจะไปสวรรค์ได้คือต้องยิ่งเป็นคนดีเท่านั้นเราอาจจะทำผิดมามากมายอัลลอฮ์ก็เมตตาให้บทบัญญัติเรื่องของการตะวัดตัวเรื่องของการอภัยโทษให้เราทุกคนได้มีโอกาสในการแก้ตัวอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมีพี่น้องถามหลายครั้ง inbox เข้ามาถามบังหนูอะตะวัดตัวหลายรอบแล้วนะบังแล้วอัลลอฮ์จะรักหนูไหมคือตราบใดก็ตามที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยพี่น้องครับผิดก็ตะวัดตัวบางท่านบอกว่าเนี่ยฉันเพิ่งไปทำซีนามาฉันไม่กล้าที่จะละหมาดอย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาดจะทำผิดอะไรมาจงละหมาดเพราะการละหมาดนั้นคือสิ่งเดียวที่จะยับยั้งเราจากความชั่วได้ไม่มีสิ่งใดในโลกที่จะยับยั้งเราจากความชั่วได้เลยนะมีการละหมาดเท่านั้นดังนั้นติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกครับเมื่อละหมาดแล้วตะบัดตัวแล้วก็ร้องไห้กับอัลลอฮ์เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำไปหยุดยั้งในสิ่งที่เราทำทันทีและตั้งใจว่าตลอดชีวิตนี้ฉันจะไม่กลับไปทำอีกแต่ถ้าพลาดล่ะก็เตาบัตอีกครับคนที่มุ่งหวังที่จะเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมเชื่อผมเถอะว่าวันหนึ่งอัลลอฮ์จะให้พลังเราเปลี่ยนขอให้เราเนี่ยตั้งใจจริงๆขอให้เราเชื่อมั่นจริงๆอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับอัลลอฮ์บอกอยู่อย่างหนึ่งนะในอัลกุรอานในซูเราะห์ที่23อายะที่62อัลลอฮ์ดำรัสว่าและเราไม่ได้บังคับผู้ใดเว้นแต่ความสามารถของเขาและณที่เรานั้นมีบันทึกที่บันทึกแต่ความจริงโดยที่พวกเขาจะไม่ถูกอยุติธรรมคุณผู้ชมเห็นอะไรในอายะนี้ไหมอัลลอฮ์ไม่ทดสอบเราเกินกว่าที่เราสามารถอัลลอฮ์เชื่อมั่นอัลลอฮ์ทรงรู้ว่าเราเนี่ยมีความสามารถที่จะผ่านการทดสอบนั้นได้แต่ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าหนูไม่ไหวแล้วบังผมไม่ไหวแล้วผมอ่อนล้าเหลือเกินขอจากอัลลอฮ์ได้ไหมได้ขอพระองค์เมตตาให้การทดสอบนี้เนี่ยได้เบาบางลงไปได้หายไปด้วยเถิดถามว่าเวลาเหนื่อยร้องไห้ได้ไหมศาสนาไม่ได้ห้ามท่านที่จะร้องไห้ศาสนาไม่ได้ห้ามท่านว่าท่านอ่อนล้าแล้วท่านจะพักสักแป๊บหนึ่งศาสนาไม่ได้ห้ามมันเป็นนกลไกของร่างกายเราเราเดินมาหนักๆเดินมาเหนื่อยๆวิ่งมาไกลๆเหนื่อยไหมเหนื่อยต้องพักไหมท่านก็ต้องนั่งพักอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ห้ามที่เราจะพักนี่บางครั้งเนี่ยเราพักแต่เราไม่ได้นอนเราไม่ได้ท้อเราไม่ได้สิ้นหวังเหนื่อยก็พักก่อนแล้วลุยใหม่ถ้าเราเป็นนักสังเกตเราจะเห็นโอกาสในทุกอุปสรรคเลยเวลาที่เราได้ยินบทบัญญัติเรื่องของความอดทนเนี่ยผมใช้ศัพท์นี้เลยนะความอดทนเป็นอามานขั้นสูงเพราะผลตอบแทนที่อัลลอฮ์จะให้เนี่ยมหาศาล คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตที่อดทนและอภัยนะอัลลอฮ์เนี่ยจะให้การตอบแทนเนี่ยทั้งบัญชีด้านขวาและบัญชีด้านซ้ายอย่างมหัศจรรย์ด้านซ้ายอัลลอฮ์ตอบแทนด้วยการปลดเปลื้องบาปให้กับเราเหมือนกับที่เราอภัยและอดทนให้กับผู้คนและด้านขวาอัลลอฮ์จะเพิ่มพูนน้ำหนักของความดีอย่างที่ท่านคาดไม่ถึงท่านประเมินไม่ได้ท่านไม่สามารถที่จะวิเคราะห์คาดเดาได้เลยว่าจะจำนวนเท่าไหร่และเมื่อท่านอดทนอภัยอัลลอฮ์จะประทานริสกีมาให้จากหนทางที่ท่านไม่ได้คาดคิดเอาไว้เรื่องนี้อยู่ในกุรอานหมดเลยครับอัลลอฮ์จะให้เราพบทางออกจากทางตันที่เราเจอด้วยประตูที่เราไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกสำหรับคนที่อดทนดังนั้นเนี่ยอดทนเป็นอามานขั้นสูงถามว่าเราจะอดทนเมื่อไหร่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอดทนได้ไหมไม่ได้เหตุการณ์ที่อัลลอฮ์ทดสอบเรานี่แหละให้เราได้ show time เป็นเวลาในการที่เราจะแสดงออกต่ออัลลอฮ์แล้วว่าเราอดทนมีคนมาเหยียดหยามท่านดูถูกท่านเอาเพื่อให้เราอดทนมีคนมารังแกเราอาธรรมกับเราเราสามารถตอบโต้ได้แรงกว่าแต่เราไม่ทำเพื่อให้เราได้อดทนหวังที่จะได้รับรางวัลจากอัลลอฮ์ที่ใหญ่กว่าอัลลอฮ์ถึงบอกว่าการทดสอบที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะมาพร้อมกับผลตอบแทนจากอัลลอฮ์รางวัลจากอัลลอฮ์อันใหญ่ยิ่งเช่นเดียวกัน